เทคนิคที่9กนะครับก็ค่อนข้างที่จะสําคัญนะครับเพราะว่าเป็นเทคนิคที่เราต้องคอยสังเกตพฤติกรรมของราคาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็คอยสังเกตว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นเนาะปรับหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับมาสักพักหนึ่งนะครับในช่วงที่ตลาดนะครับอาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับหรือว่าเป็นแนวโน้มขาลงลงมาก่อนหน้านี้นะครับก็ก็ได้หมดนะครับได้หมด แต่ว่าเราจะดูว่าในช่วงที่มีการปรับตัวขึ้นนี้นะครับแล้วก็มีการทําจุดสูงสุดนะครับที่จุดสูงสุดแล้วก็มีการทําโลที่ต่ําลงนะครับหลังจากนั้นในช่วงที่มีการปรับตัวขึ้นอีกรอบนึงนะครับอาจจะทําให้สูงกว่าเดิมหรือว่าทําโลหรือว่าไม่สูงกว่า h i g เดิมก็ได้นะครับทีนี้ในรอบนี้สังเกตตรงนี้นะครับราคาจะมีการปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็ปรับตัวนะครับในลักษณะที่ไม่ทำไฮสูงกว่าเดิมแล้วนะครับแบบนี้นะครับพอราคานี้มีการวิ่งปรับตัวลงมานะครับมีการทำไฮที่ต่ำลงนะครับในช่วงนี้มีการอาจจะมีการเทขายลงมานะครับมาทดสอบที่บริเวณโลเดิมแรกนะครับตรงนี้นะครับก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับปรับตัวขึ้นโซนนี้ในช่วงที่มีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงตรงนี้นะครับให้เราสังเกตว่าในระหว่างทางตรงนี้นะครับจะมีแท่งเทียนที่ อที่เป็นหมีแท่งหมีนะครับลงมาอย่างรุนแรงแล้วก็มีการพักตัวส่งตรงนี้นะครับมีการไซเวทเล็กๆมีแท่งเทียนเล็กๆนะครับตรงนี้แล้วก็เทขายลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับราคาจะมีการปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับในรอบนี้ที่มีการปรับตัวขึ้นเราก็จะดูว่าาย <im itation> ที่มีการปรับตัวขึ้นรอบนี้นะครับต่ำลงในลักษณะที่เป็นการอรีบาวขึ้นไปแล้วก็ ค่อยๆไซด์เวยลงมานะครับพอไซด์เวยลงมานะครับเราก็จะมาดูนะครับตรงโลที่ที่เป็นแนวรับเดิมตรงนี้นะครับพอราคามีการไซด์เวยนะครับไซด์เวยตรงนี้ราคาก็จะมีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงนะครับเป็นบิ๊กแคนเดลเป็นหมีนะครับเทลงมาอย่างรุแรงนะครับเราก็จะเข้าเซลล์ตรงนี้หลังจากที่มีการหลุดโลตรงนี้ลงมาได้นะครับนี่เป็นแพทเทิร์นนะครับที่ที่ผมได้ สรุปออกมานะครับคือเกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงๆนะครับคือทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเทคนิคที่9นะครับก็ในลักษณะที่เป็นการทำโล่ทำไฮที่ต่ำลงนะครับต่ำลงมาอีกนะครับแล้วก็มีการไซด์เวย์ลงมาที่แนวรับเดิมตรงนี้นะครับพอไซด์เวย์ลงมาปุ๊บนะครับนานเข้านานเข้าก็จะระเบิดลงนะครับระเบิดลงทีนี้บางครั้งอาจจะมีการเทล,ลงมาก่อนแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ โลเดิมนะครับแล้วก็ปรับตัวลงนะครับเรา,าก็จะรอให้รีบาวลงมาหลุดลงมาก่อนแล้วก็รีบาวขึ้นไปแล้วก็เข้าเซลล์นะครับหรือไม่ก็หลุดลงมาแล้วก็เข้าเซลล์ได้เลยนะครับเพราะว่าทองเนี่ยถ้าหลุดหลุดคือเบรกเอาเนี่ยจะมีการระเบิดอย่างรุนแรงนะครับทีนี้เทคนิคสุดท้ายนะครับเทคนิคสุดท้ายเทคนิคที่10นะครับเทคนิคที่10ก็ตรงกันข้ามกับที่9เลยนะครับที่10ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ในลักษณะที่ราคามีการปรับตัวลงมานะครับมีการทําจุดต่ําสุดแล้วมีการรีบาวขึ้นไปนะครับในลักษณะนี้นะครับมีการกลับตัวลงมาอีกรอบนึงนะครับปรับตัวขึ้นคือในลักษณะที่เป็นการลงมาทดสอบที่บริเวณโลเดิมตรงนี้นะครับแล้วทีนี้กลับตัวขึ้นในรอบนี้นะครับราคาเนี่ยนะครับพยายามที่จะปรับตัวขึ้นก็คือ มาทดสอบที่บริเวณแนวต้านแนวต้านเดิมตรงนี้นะครับพอมาทดสอบตรงนี้ก็จะมีการทำแพทเทิร์นคือทําพฤติกรรมในลักษณะที่เป็นการไซเว์นะครับก็คือการคือจากกว้างนะครับค่อยๆบีบตัวแคบๆขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับคือมาทดสอบที่บริเวณแนวต้านตรงนี้นะครับพอบีบตัวแคบๆขึ้นไปในลักษณะที่เป็นการยกโลนะครับยกโลขึ้น นะครับแบบนี้ก็จะสังเกตจากตัวแท่งเทียนเนาะที่บีบตัวขึ้นไปในละักษณะทีบบ่บีบขึ้นไปจากนั้นราคาก็จะมีการระเบิดนะครับปรับตัวขึ้นอย่างรุนแรงนะครับตรงนี้นะครับก็ตรงันข้ามกับเทคนิคที่9เนาะนะครับแบบนี้นะครับเราก็จะเข้าบายนะครับเข้าบายตรงที่เขามีการเบรกเอาตรงนี้นะครับก็คือสังเกตจุดสังเกตก็คือว่าราคาได้ทำ l o ที่1นะครับ พอทำโลที่2ตรงนี้ราคาไม่สามารถที่จะหลุดลงไปต่อได้ราคามีการกลับตัวขึ้นแล้วก็ปรับตัวย่อตัวลงมาในลักษณะที่เป็นการทำโลที่ยกตัวขึ้นค่อยๆบีบตัวขึ้นนะครับแบบนี้นะครับหลังจากนั้นราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับอย่างรุนแรงก็คือมีการเบรกเอาแล้วก็เข้าบายนะครับตรงที่มีการ เบรกเอาหรือไม่ก็เบรกเอาขึ้นไปแล้วก็รอดทดสอบารีบาอายอตัวลงมาทดสอบแล้วก็ค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้อนะครับราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับก็จบไปนะครับทั้งหมด10รูปแบบนะครับที่เป็นแพทเทิร์นที่ผมนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็ผุดขึ้นมาในหัวแล้วก็ได้เขียนลงไปในสมุดแผ่นหนึ่งอ่าในสมุดเล่มหนึ่งแล้วก็นํามาทําเป็นคลิปเพื่อที่จะแบ่งปันความรู้เทคนิคให้กับเพื่อนเพื่อนเทรดเดอร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูในกราฟที่เกิดขึ้นจริงเนาะที่กราฟจริงาตามที่แพทเทิร์นที่เกิดไปทั้งหมด1 0แพทเทิร์นนะครับผมจะไม่ขอยกตัวอย่างทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันอาจจะทําให้สิ้นเปลืองเวลาแต่ว่าจะยกตัวอย่างเป็นบางกรณีนะครับที่เราเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับเรามาดูคือทองคําในช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะผันผวนพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วันเวลาที่เราจะทํากําไรในรูปแบบทั้ง10เทคนิคที่ผมได้เกินไปที่กล่าวไปนะครับมันมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับที่จะทําให้เราได้กําไรนะครับทีนี้เวลาที่เราจะเข้าเทรดทองคําในช่วงนี้นะครับผมไม่แนะนํานะครับให้ดูในทม์เฟรมใหญ่นะครับอาจจะดูในทม์เฟรมใหญ่ได้นะครับเวลาที่เราจะวิเคราะห์นะครับแต่เวลาที่เราจะเข้าเทรดคืออย่างคนที่เทรดสั้นนะครับ ผมจะแนะนำให้ไปดูที่ t i m f เฟรม15นาที5นาทีนะครับอ่าคือเราอันดับแรกก็คือเราจะดูที่ไทม f เฟรมใหญ่ก่อนนะครับว่าเป็นแนวโน้มอะไรนะครับ1ชั่วโมง4ชั่วโมง daily อย่างเงี้ยนะครับทีนี้เราจะเข้ามาเทรดเนี่ยเราจะเข้ามาที่5นาทีหรือว่า15นาทีนะครับทีนี้นะครับก็นำแพทเทิร์นที่ผมได้เกินไปที่ที่กล่าวไปเด นะครับมามาดูว่าเอะมันมันเป็นจริงไหมนะครับกับแพทเทิร์นที่ผมได้พูดไปนะครับมาดูในช่วงที่ตลาดนะครับมีการกลับตัวขึ้นเนาะคือผมซูมเอาออกให้เห็นจุดจุดที่มีการกลับตัวขึ้นนะออเนานนะในลักษณะที่เ,เป็นแพทเทิร์นที่เกิดขึ้นนะครับราคาเนี่ยนะครับในช่วงที่ตลาดนะครับมีการปรับตัวลงมาเนาะในช่วงนี้มีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวลงปรับตัวขึ้นในลักษณะนี้นะครับมีการปรับตัวขึ้นก็ต้องมีการปรับตัวลงก็คือต้องปรับตัวขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะปรับฐานก่อนนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่าในช่วงที่ปรับตัวขึ้นนะครับจุดสูงสุดนะครับตรงนี้จะเป็นเป็นวต้า a นะครับตรงนี้ด้วยนะครับพอราคามีการปรับตัวขึ้นนะครับในลักษณะที่ปรับตัวขึ้นแล้วนะครับตรงนี้สังเกตไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นราคาเนี่ยพยายามบีบตัวนะครับบีบตัวยกยกตัวขึ้นนะครับ สุดท้ายก็มีการปรับตัวขึ้นแล้วมีการซื้อขึ้นไปนะครับนี่นี่ก็จะเป็นคือเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะครับในรูปแบบที่ผมได้กล่าวไปในรูปแบบที่10บนะครับก็จะมีการปรับตัวขึ้นมาทดสอบที่บริเวณแนวต้านแล้วก็ค่อยๆบีบตัวนะครับบีบตัวขึ้นแล้วก็ปรับตัวขึ้นในที่สุดนะครับทีนี้เรามาดูตรงจุดนี้นะครับจุดที่น่าสนใจนะครับจุดนี้นี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับคือในช่วงที่ตลาดจะมีการกลับตัวขึ้นนะครับกลับตัวขึ้นหรือว่ากลับตัวลงจะมีให้สังเกตเลยอย่างแรกคือเราต้องหาแท่งเทียงกลับตัวให้เจอก่อนนะครับตรงนี้เราเจอแท่งเทียงกลับตัวที่เรียกว่า engulfing b u l l i t นะครับที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับสองแท่งตรงนี้นะครับเราจะยังไม่เข้าซื้อนะครับเราจะรอให้ราคานะครับได้ได้มีการพักตัวก่อนลงมาพักตัวก่อน นะครับแล้วเราจะสังเกตแท่งเทียนกับตัวที่เกิดขึ้นแท่งถัดไปนะครับผมสังเกตเห็นแท่งเทียนตรงนี้นะครับที่เป็นพินบาร์เล็กๆตรงนี้ซึ่งแสดงถึงสัญญาณซื้อนะครับเข้ามาที่ชนะแรงหมีนะครับทีนี้เราจะใช้จุดนะครับจุดตรงนี้ก็คือเป็นแนวต้านนะครับก็คือตรงแท่งเทียน2แท่งนี้แหละครับที่ปิดขึ้นไปนะครับจุดสูงสุดตรงนี้นะครับหรือว่าตรงบริเวณไส้เทียนนะครับ ไซเสียไซเทียนด้านบนตรงนี้นะครับเป็นแนวต้านนะครับพอราคาขึ้นมาทดสอบที่บริเวณแนวต้านได,ได,ไดม้มีการเบรกเอาขึ้นไปเห็นไหมครับตรงนี้มีการเบรกเอาแนวต้านขึ้นไปได้นะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงมาแล้วก็มีการพักตัวโซนนี้ก็คือมีการเรียกได้ว่าเป็นการเบรกเอาแล้วก,ก็มีการย่อตัวลงมาพักตัวนะครับเราก็จะเข้าซื้อตรงนี้นะครับเข้าซื้อตรงนี้ราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับก็คือสังเกตว่ามีแท่งเทียนกลับตัว แล้วก็มีการเบรกเอา์แนวต้านขึ้นไปได้แล้วก็มีการพักตัวนะครับเราก็จะเข้าซื้อตรงที่มีการย่อตัวลงมาแล้วก็พักตัวตรงนี้นะครับทีนี้พามาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเราสังเกตนะครับว่าในช่วงที่ตลาดนะครับวิ่งวิ่งลงมาอย่างรุนแรงนะครับวิ่งลงมาเป็นแนวโน้มขาลงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือมีการปรับตัวลงมาแบบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับตลาดได้มีการพักฐานโซนนี้นะครับ มีการพักฐานจําที่ผมบอกได้ไหมคบว่าเป็นแพทเทิร์นรูปแบบที่3นะครับเทคนิคที่3ก็คือราคาได้มีการปรับตัวขึ้นทําจุดสูงสุดที่ค่อยๆต่ําลงนะครับต่ําลงมาเรื่อยๆต่ําลงมาเรื่อยๆนะครับต่ําลงมาเรื่อยๆในลักษณะที่โลนะครับโลก็ยังใกล้เคียงกันก็คือโลเท่าเดิมนะครับโลเท่าเดิมแต่ว่าจุดสูงสุดต่าลงมาเรื่อยๆจากนั้นราคาก็มีการเบรกเอาท์ตรงนี้อย่างรุนแรงนะครับเราก็จะเข้าตั้งลิมิตไว้เซ์ลิมิต ตั้งเซลล์สต็อปไปตรงนี้นะครับ s e ลล์สต็อไว้ราคาก็จะมีการปรับตัวลงมาเทขายลงมาอย่างแรงก็คือเรามีโอกาสที่จะได้กําไรตรงนี้นะครับนี่นี่คือรูปแบบหนึ่งนะครับอีกรูปแบบหนึง่งทีนี้มาดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือในช่วงที่ตลาดนะครับมีการปรับตัวขึ้นนะครับก็คือมีการปรับตัวลงมาอย่าง คือเป็นดาวเทรนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็มีการรีบาวขึ้นไปนะครับรีบาวขึ้นไปนะครับก็จะคล้ายๆกับแพทเทิร์นเดิมนะครับแพทเทิร์นเดิมก็คือมีการปรับตัวมาที่ทําโลตรงนี้นะครับมีการทําโลที่โรเดิมตรงนี้แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นในลักษณะที่เป็นการปรับตัวขึ้นคือทํำไฮที่ต่ําลงะครับนี่นะครับมีการทํำไฮที่ต่ําลงแต่ว่าโลที่เท่าเดิมนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นแพทเทิร์นอีกแพทเทิร์นหนึ่งที่ที่ผมได้กล่าวไปจากนั้นราคาก็จะมีการปรับตัวลงมาตรงนี้นะครับนี่นะครับมีการปรับตัวลงมาก็คือหลุดโลเดิมทั้ง2โลเดิมตรงนี้คือมีการเบรกเอาลงมาอย่างรุนแรงนะครับจากนั้นราคามีการรีเบลขึ้นไปทดสอบที่บริเวณโลเดิมนะครับซึ่งเป็นแนวต้านแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะหาจังหวะในการเข้าซื้อตรงนี้นะครับหมายหนึ่งนะครับพอราคาหลุดลงมานะครับหลุด ตามก่าโลเดิมที่เคยทําไว้แล้วก็จะเข้าเซลล์อีกไม้หนึงตรงนี้เป็น2ไม้นะครับนี่เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ผมได้กล่าวไปทั้งใน10ใน10รูปแบบนะครับทีนี้นะครับพอเราเห็นจังหวะในการเข้าเซลล์นะครับเข้าเซลล์บ่อยแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเข้าดูดูว่าเราจะหาจุดกับตัวลงนะครับจาก ขาขึ้นเป็นขาลงเราจะดูยังไงนะครับคือตามที่ผมบอกในเทคนิคนะครับที่ผมได้กล่าวไปนะครับก็คือราคาเนี่ยจะขึ้นมาทําลักษณะที่เป็น V-shape นะครับ V รูปตัว V เนาะนะครับเดี๋ยวหาก่อนนะครับอ่าตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้ก็คือลักษณะที่เป็น V นะครับวิขึ้นไปนะครับแล้วก็วิ่งกลับลงมาเป็นรูปตัว V แบบนี้นะครับ วีความนะครับวีความจากนั้นราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ปรับตัวลงนะครับแต่ว่าในลักษณะที่เป็นการกลับตัวนะครับกลับตัวขึ้นที่ทำจุดต่ำสุดนะครับทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมากว่าจุดสูงสุดเดิมนะครับแล้วช่วงที่มีการปรับตัวลงมานะครับอาจจะมีสัญญาณแท่งเทียนกับตัวเล็กๆนะครับในทม์เฟรมเล็กๆ ก็คือให้ดูทำเฟรม5นาที15นาทีที่เป็นแท่งเทียนกับตัวนะครับตรงนี้อาจจะดูได้ว่าเป็นแท่งเทียนกับตัวที่เรียกว่าเป็น engulfing ก็ได้นะครับที่อยู่จุดสูงสุดนะครับคือเราจะยังยังไม่เข้าเทรดตรงนี้นะครับเราจะรอนะครับเราจะขีดเส้นไว้เลยนะครับว่าตรงนี้คือโลนะครับตรงนี้คือโลนะครับทีนี้ ในช่วงที่มีการปรับตัวลงมาก็คือลักษณะที่เป็นการไซเวลงมานะครับราคาก็จะมีการทําจุดสูงสุดที่ต่าลงมาเรื่อยๆนะครับต่ำลงมาเรื่อยๆพอในช่วงที่มีการหลุดโลลงมาได้เห็นไหมครับว่ามีการหลุดโลหลุดโลตรงนี้ลงมาได้แล้วนะครับเราก็รอให้ราคาเนี่ยนะครับรีบาวขึ้นไปทดสอบที่บริเวณโรเดิมอาจจะขึ้นไปเหนือนิดนึงนะครับพอขึ้นมาถึงจุดตรงนี้นะครับ เราจะหาแท่งเทียงกับตัวตรงนี้แล้วก็เข้าเซลล์ตรงนี้นะครับนี่คือเป็นการหาจุดเข้าเซลล์ในลักษณะที่เป็นจุดสูงสุดนะครับอยู่บนจุดสูงสุดของแนวโน้มขาขึ้นนะครับพอราคาหลุดลงมานะครับจะสังเกตว่าหลุดโลโลเดิมที่เคยทําไว้โซนนี้นะครับหลุดลงมาได้ตรงนี้นะครับราคาก็จะมีการทําแพทเทิร์นอย่างที่เทคนิคที่ผมกล่าวไปนะครับว่า มีการทำจุดสูงสุดนะครับที่ต่ําลงแต่ว่าโลเท่าเดิมนะครับโลเท่าเดิมเห็นไหมครับเนี่ยนะครับจากนั้นราคานะครับก็จะมีการเบรกเอาลงมาในที่สุดนะครับแล้วก็จะตั้งเซลลสต็อปไว้ตรงนี้นะครับเข้าเซล์ไว้นะครับแบบนี้ก็สามารถที่จะทํากําไรได้เหมือนกันนะครับทีนี้ยกตัวอย่างนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ชัดเจนเลยนะครับในช่วงที่ตลาดนะครับเป็นแนวโน้มนะครับที่มีแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับให้ดูชัดเจนว่าเป็นเทคนิคที่ที่ห้านะครับที่ผมได้กล่าวไปก็คือราคามีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเป็นสัญญาณหมีนะครับคือมีแคนเดลนะครับที่เป็นสัญญาณหมีนะครับที่เป็นแท่งสีแดงนะครับที่ทิ้งลงมาอย่าง อย่างรุนแรงนะครับหลังจากนั้นสังเกตดูแท่งสีเขียวตรงนี้นะครับมีแรงซื้อขึ้นไปแล้วมีไส้เทียนนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ลงมาปิดตัวเล็กๆแบบนี้นะครับด้านล่างเราจะใช้โลเดิมตรงนี้เป็นแนวรับนะครับเป็นแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับหลังจากนั้นเราจะรอให้ราคานะครับมีการเบรกเอาท์นะครับลงมาได้แล้วก็จะเข้าเซลล์ตรงนี้นะครับนี่เป็นแพทเทิร์นนะครับมีที่เป็นรูปแบบที่ใช้ในการเข้าเซลล์นะครับคราวนี้นะครับให้ดูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือ ในลักษณะที่เป็นอันนี้นะครับก็คือในลักษณะที่เป็นการมีแรงซื้อนะครับขึ้นไปเป็นสัญญาณกระทิงนะครับที่อย่างรุนแรงนะครับเป็นสัญญาณกระทิงอย่างรุนแรงก็คือเป็นบิ๊กแคนเดิลนะครับบิ๊กแคนเดิลก็คือเป็นสีเขียวใหญ่ๆยาวๆแบบนี้นะครับถ้าเห็นยาวๆแบบนี้นะครับราคาเนี่ยหลังจากที่เกิดแคนเดิลที่เป็นแท่งใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับขึ้นไป หลังจากนั้นก็จะมีการพักตัวนะครับมีแท่งเทียนเล็กๆมีไส้เทียนยาวๆด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปปิดด้านบนนะครับคือในเทคนิคนี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคที่6นะครับที่ผมได้กล่าวไปนะครับหลังจากที่มีการพักตัวเสร็จนะครับเราจะใช้จุด High เดิมตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับพอราคามีการเบรกเอาโซนนี้ขึ้นไปได้เราก็จะเข้าซื้อนะครับตรงนี้เกิดซ้อนกัน2รูปแบบนะครับ2ครั้งเลยนะครับ เนี่นะครับเราก็จะใช้จุดส <Brazil> ูงส <Island> ุดตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับพอราคามีการเบรกเอาขึ้นไปนะครับเราก็จะเข้าซื้อส่วนนี้นะครับเข้าซื้อได้นะครับตรงนี้นะครับนี่เป็นรูปแบบที่6เทคนิคที่6นะครับที่ผมได้เกินไปนะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับลองไปฝึกดูก็ยังมีเทคนิคที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงอยู่นะครับไม่ได้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับก็จบไปนะครับสำหรับรูปแบบสิบเทคนิคนะครับที่ผม ได้นำเสนอไปนะครับซึ่งเป็นเทคนิคที่เกิดขึ้นจริงนะครับก็คือเป็นเทคนิคที่เกิดขึ้นจากตลาดทองคําจริงๆนะครับเราก็ใช้คือบางสถานการณ์เราจะใช้หยิบเทคนิคเดเทคนิคนึงนะครับนำมาใช้ในการเข้าหาจังหวะในการซื้อขายนะครับที่ผมได้นําเสนอไปนะครับบางจังหวะก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็สาม,มารถที่จะนําแพทเทิร์นนี้นะครับไปจับแล้วก็หาจังหวะในการเข้าซื้อได้นะครับก็ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีคลิปดีๆนะครับใหม่ๆออกมาให้ให้ได้รับชมตลอดนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ